ออวอจับมือธัชชาและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเปิดตัวโครงการไทยทะยานภายใต้แนวคิดทะยานให้สร้างสรรค์ปั้นไทยด้วยมือ Gen Z ชวนคนรุ่นใหม่โชว์ไอเดียภูมิปัญญาไทยสร้างมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ล่าสุดค่ะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะร่วมกับวิทยาสถานสังคมศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือธัชชาค่ะและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเปิดตัวโครงการไทยทะยานค่ะภายใต้แนวคิดทะยานให้สร้างสรรค์ปั้นไทยด้วยมือ Gen Z ค่ะภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์พิเศษดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองเลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะเป็นประธานในพิธีโดยโครงการไทยทะยานค่ะเป็นการประกวดออกแบบสร้างสรรค์ผลงานจากแนวคิดของคนรุ่นใหม่เพื่อให้เห็นความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมไทยค่ะและสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะด้วยแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะเป็นผลงานที่เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศค่ะได้สร้างสรรค์ผลงานออกแบบศิลปวัฒนธรรมจากรากเหง้าและภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยผู้ที่สนใจค่ะสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะได้ที่ Facebook ไทยทะยานหรือ ไลน์ Official แอท ไทยทะยานค่ะโดยผู้ชนะเลิศค่ะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทค่ะพร้อมโล่เกียรติยศและโอกาสในการจัดการแสดงผลงานค่ะพร้อมร่วมงานกับแบรนด์ดังในระดับสากลของไทยอีกด้วยค่ะ